ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาทำ บอลลูนนะครับ บอลลูนแบบใช้ นี่นะครับ ผมจะใช้อ้อนะครับทำนะครับ ใส่หางนี่นะครับ ทุ่นของผมทุ่นตัวนี้นะครับ เป็นทุ่น ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ทุ่นกล่องธรรมดานะครับ ตัว 40-50 บาทนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ ใช้เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์3นะครับ
กินข้าวก่อนจะกินข้าวก็กินก่อน
นะครับ
เดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำ
ทุ่นเบอร์3นะครับ หาที่มันยาวๆหน่อยนะครับไอตัวนี้ยาวประมาณสัก
กระมังใส่น้ำมา
40 เซนนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำบอลลูนเนี่ยนะครับ เอาไว้ตกแบบ KR ตกแบบญี่ปุ่นอะไรก็
นอนนี่นะ
น่าจะตกได้อยู่นะครับ พอตกได้นะครับ โอเค อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีทุ่นนะครับ ก็
นี่เรา
ก้านอ้อนะครับ ก้านอ้อนี่
มาอยู่มาแล้ว
ใช้แบบ อันใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าอันเล็กก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี กาวร้อน สีก็เหมือนเดิม ผมจะใช้ สีส้มกับสีดำนะครับสองสีนะครับ แล้วก็ ถุงร้อนนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ ก็มี คัตเตอร์ กระดาษทรายนะครับ ครับผมอุปกรณ์อีกอย่างก็คือ นี่นะครับ ไม้บรรทัดนะครับ หรือว่าใครมีเวอร์เนียก็ใช้ในเวอร์เนียนะครับ ผมไม่มีนะครับ จะใช้ไม้บรรทัดนะครับ นี้เราเริ่ม ตัดอ้อนะครับ ผมจะ นี่นะครับ ประมาณ1 นิ้วนี่นะครับ ตัดเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ยาวประมาณ1 นิ้วนะครับ ก็ ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกอ้อนะครับ ปอกก็ ปอกเลยนะครับ ใช้มีดใช้คัตเตอร์นะครับผ่าลงเลยครับ ค่อยๆปอกให้เป็นทรงกลมนะครับ ปอกออกมาจะได้เป็นแบบนี้นะครับเป็นโฟมนะครับข้างในนะครับ กระดาษทรายนะครับขัดนะครับ ค่อยๆขัดนะครับไม่ยากนะครับขัดไปเลย ขัดให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ กลมเสร็จแล้วก็ ผ่านะครับ ผ่าครึ่งนะครับ ผ่าให้ผ่า แบบนี้นะครับ เฉือน ไม่แตกไม่ยุ่ยนะครับ ออกมาแล้วนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ซีกนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาขัดอีกทีนะครับ ขัดนี่นะครับ นิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามา ใส่กับหางทุ่นเลยนะครับ ขั้นแรก วัดเนี่ยนะครับ วัดอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กดนะครับ กดให้เป็นรอยแบบนี้นะครับ จะเป็นรอยอย่างนี้นะ แล้วก็ ตัวผมจะ ฝังลงไปเท่ากับ ประมาณสัก เซนหนึ่งนะครับ ฝังลงไปนะ1 เซนนะครับ หรือว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็ติดกาวนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้กาวร้อนนะครับ หรือว่าใครจะมีกาวลาเท็กซ์ก็ใช้กาวลาเท็กซ์ได้นะ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็อีกด้านมาประกบนะครับ แล้วก็ ติดนะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ กาวร้อนนี่มันจะขัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันแข็งนะครับ ถ้าใช้กาวลาเท็กซ์มันจะขัดง่ายนะครับ แต่ผมเอากาวร้อนนะครับ เร็วดีนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ขัดขึ้นรูปนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอขัดให้ขึ้นรูปนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าขนาดมัน
มันก็
ต้องเท่าไหร่ยังไงนะครับ
วันนั้น แม่ฟ้าป้าแต่ซื้อ10 บาท10 บาท
แต่ผมก็
อย่างนี้นี่เราก็แป๊กนี่ละ
ทำใช้เองนะครับ
กิโล25 บาท
ทำใช้เองตกเองนะครับ
เดี๋ยวเอาตรงเทก่อนแม่
นี่เป็นกระดาษทรายเบอร์320นะครับ ค่อนข้างหยาบนะครับ ขึ้นรูปก่อนนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ
ตัง ทำไมมึงต้องทุกงานเลยเนี่ย ดูมันหนังโก้ยังอย่างนี้กว่าเนี่ย เขาบอกให้จัดการ อะไรแม่
นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
อีกกระทะ
ครับ ได้แล้วนะครับ
เออไม่อยากกินละม่วงอ่ะ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับ
มาก
ผมจะเอาประมาณนี้นะครับพอแล้วนะครับ
แต่
ไม่สวยมากนะครับ เอาแบบ พอใช้งานได้นะครับตกแต่งนิดหน่อยนะครับ
ชิซุกะไม่ชอบมากเลยจะบอกให้ ชิซุกะชอบนะ ฉันหมายถึงว่า ถ้าชิซุกะรู้ว่าใครว่ามันอะชอบกินมัน ไม่รู้ ถามฉันทำไมฉันไม่มีชิซุกะที่ไหน
ขัดตกแต่งนิดหน่อยนะครับตอนนี้ได้ขนาดที่ประมาณนะครับ
สิ กลับยัง
3 มิลนะครับ ประมาณ3 มิล โอเคนะครับผมจะเอาประมาณนี้นะครับ3 มิลนะครับ
โอ้ ย เนี่ยมันเห่าแบบเนี้ยเหมือนในการ์ตูนเด้เลย เนี่ยอะไร
เดี๋ยว ตกแต่งด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับนิดหน่อยนะครับ เบาๆนะครับขั้นตอนนี้นะครับ
เราก็ได้ขายหมดแล้ว แล้วอันนี้อะไร
ต่อไปเคลือบนะครับเคลือบผมจะใช้นี่เคลือบเลยนะครับ เป็น กาวร้อนนี่เลยนะครับเคลือบ โดยการ
ก็เก็บไว้กิน
ใช้ ถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับ เอากาวร้อนนะครับหยดลงไปเลยนะครับ
พี่ตันเอามาให้เราขายเพราะว่า บ้านพี่ตันคือ
2-3 หยดนะครับ แล้วก็
ไม่มีคนตะเวนใช่ไหมแม่
นี่นะครับเคลือบนะครับ ความหัวลงนะครับ
ถ้าเป็นบ้าน
แล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ
นะแม่เนาะ
ตอนนี้นะครับทางสายใต้สายเหนือ
ช่วงกลางคืนก็ดี
สายทางใดนะครับสายทางกลาง ฟังทางใดถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ชัดเจน อย่างใดแล้วก็ขอแจ้งลงมาทางไลน์
จะออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็
แล้วเขาจะได้ทำการ
อันเนี้ย
ซ่อมกันนะครับตอนนี้
ขัดตกแต่งอีกรอบนะครับกระดาษทรายละเอียดนะครับ
เขาได้
ร้อน
ซ่อมสายทางใต้สายทางเหนือแต่ทาง
ครับเคลือบได้แล้วนะครับ
แอบเล่นโทรศัพท์เอง
แบบนี้นะครับมันยังเป็น
เลย
ฟ้ามันจะโรยลงมาไม่ได้เลยน่ะ
ขลุกขลักขลุกขระนะ
ตอนไหน
แต่งอีกทีนะครับผม
เอ้ยไม่ใช่
ด้วยกระดาษทรายหยาบก่อนนะครับ
ฉัน
ขัดแต่งนะครับ
มันอันนี้เป็นสีเหลือง
สีเหลืองก็อร่อย
เนี่ย
ไปนั่นดีไปบ้านป้าควันกับแม่
เคลือบไม่ต้องหนานะครับ
น้องปานไปน้องปาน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 เบรกได้
รอบเดียวก็น่าจะพอนะครับ
ไปอยู่บ้าน
หรือว่าถ้าไม่มั่นใจเคลือบบางๆอีกรอบนะครับเคลือบบางๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
ซ้อนหลังมันจะโป๊ ไม่โป๊หรอกจ้ะ นั่งข้างก็ได้
ถ้ากลัวว่ามันจะซึมนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ กาวร้อนมันซึมเข้าไปข้างในอยู่แล้วนะครับซึมเข้าไปข้างในของ
อันนี้เดี๋ยวตะกร้า แต่ว่าไม่เข้าใจ
โฟมอ้อนี่นะครับกาวร้อนนะครับจะซึมเข้าไปนะครับ
ตากันกะ
แล้วก็ทำให้อ้อเนี่ยแข็งขึ้นนะครับมันจะแข็งแล้วนะครับ แล้วอันนี้ค่อนข้างจะยาวไปนะครับ
ไม่พีช
ยาวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมเอาประมาณนี้นะครับ
ที่ไหนอ่ะกุญแจรถอะไรแม่ เพราะว่าอันอย่างนี้ทำขนมได้ไหมแม่
โอเค ตกแต่งด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับ ได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ
ถ้ามีอันหนึ่งไอ้พี่จะกินอันแรกไอ้พี่จะกินอัน เอาเก็บไว้กินอันอื่นบ้างวันอื่นนี่
เดี๋ยวเราจะเช็ค ความยาวนะครับ มันจะยาวไปนิดนึงนะครับของผม เอา ไม่เป็นไรนะครับ
ตอนนี้คืออาเซโซเหรออาเซโซ อะไร ไม่กูอาเซโซ ตู้อยู่ที่ไหนแจ้ง
เสร็จแล้ว
หุ่นน่ะ
แล้วก็เวลาทำสีนะครับแห้งเลยนะครับกาวร้อนนะครับ
แม่หนูไปเดี๋ยวหนูเอาไปไว้ให้ในบ้านนะ
ใช้แป๊บเดียวแห้งเลยนะครับ
จ้ะไม่ต้องแอบกินนะ
ทำสีก็เหมือนเดิมนะครับทายาวเลยนะครับนี่ยาวอย่างนี้นะครับ
เอาขึ้นไปนั่ง
ช่วยกันหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันก็เอาใส่ในนี้เลยสิ
แล้วเราก็นั่งไหนนั่งนี่
หนึ่งรอบ สัก
แล้วก็เกาะไว้
สองรอบนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับ
ขึ้นเลยแหละ
ขึ้นเต็ม
นี่ดูเหมือนจะยาวไปนิดนะครับ
โอ้ ว่ารถล้มเนี่ย
จับไว้ไม่ล้ม
ครับเสร็จแล้วเราก็มาทาอีกรอบนึงนะครับเป็นสองรอบนะครับ ตักไปเลย โอเคสองรอบแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ พักนะครับ ระหว่างนี้ก็เก็บของกันก่อนนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับแห้งแล้วนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ผมแอบตัดออกนะครับ แอบตัดออกสัก นิดนึงนะครับตอนนี้บอลลูนผมยาวอยู่ที่ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 2 เซนนะครับ นิ้วหนึ่งมันก็2 เซนครึ่งนะครับ ตัดออกประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับ ความจริงแล้วก็ยังดูสั้นไปนิดนึงนะครับ ตัดเกินนิดนึงแต่ว่าก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เสร็จแล้ว ได้อย่างนี้แล้วก็ เรามาตัดสีดำนะครับ งาน DIY นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าใช้ได้จริงแน่นอนนะครับ ตัดมาครับสี ดำ ตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผมชอบตัดตรง บนนี้ด้วยนะครับ นี่ ผมชอบอย่างนี้นะ แล้วก็ เส้น กลางของบอลลูนนะครับ ผมจะใช้ นี่ผมจะขอใช้เป็นผู้กันนะครับ ผู้กันเบอร์ 0นะครับ เส้นกลางเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม สวยงาม บอลลูน ทุ่นเกาหลีนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ งาน DIY นะครับบาย ปลาป่าแม่ออนนะครับผมใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทุ่นตัวเนี้ย ไปทำคลิปหน้าเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับกับ เพื่อนๆนักตกปลานะครับ เอาไปลองทำดูนะครับ บางทีมีทุ่นเหลือใช้นะครับ แต่ก็มันต้องมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ